โลกการค้าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ธุรกิจประกันภัยไทยต้องพร้อมรับมือกับคลื่นกระแสใหม่ โลกการค้ากำลังเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ มาตรการทรัมป์ 2.0 ของสหรัฐกำลังกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางการขนส่ง และต้นกำเนิดสินค้าขณะที่ความขัดแย้งทางการเมือง และเหตุการณ์เรือสินค้าที่ไม่คาดคิดยังคงสร้างความไม่แน่นอนให้กับธุรกิจประกันภัยทางทะเลไทยอย่างต่อเนื่องธุรกิจประกันภัย จึงต้องปรับตัวและพัฒนาโมเดลการคุ้มครองใหม่ เพื่อรับมือกับความเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นายจุฑาธวัฒน์ เพ็งศรี ประธานคณะกรรมการประกันภัยทางทะเล และโลจิสติกส์สมาคมประกันวินาศภัยไทย https://www.tgia.org/ ชี้ให้เห็นถึงสถานการณ์การค้าโลกที่ซับซ้อน ทั้งจากมาตรการภาษีตอบโต้ของสหรัฐภายใต้นโยบายทรัมป์ 2.0 ความตึงเครียดทางการเมือง และความขัดแย้งในหลายภูมิภาค ซึ่งส่งผลกระทบต่อการค้าและการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศอย่างมีนัยสำคัญผู้ประกอบการทั่วโลก จึงต้องรีบปรับกลยุทธ์ด้วยการเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือ Port Switching เร่งนำเข้าส่งออกล่วงหน้า Front Loading หรือเปลี่ยนถิ่นกำเนิดสินค้า Change Origin เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากมาตรการภาษีในขณะที่ระบบการค้าโลกกำลังเผชิญกับความซับซ้อนและความเสี่ยงใหม่ๆ ที่ธุรกิจประกันภัยทางทะเลและโลจิสติกส์ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แต่ที่น่าสนใจคือข้อมูลจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ระบุว่ามูลค่าการส่งออกของไทยในไตรมาส 2 2568 อยู่ที่ 84,171 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 2.79 ล้านล้านบาท ขยายตัว 15% ส่วนการนำเข้าอยู่ที่ 78,883 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 2.61 ล้านล้านบาท ขยายตัว 16.8% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าแต่เบี้ยประกันภัยสินค้ากลับหดตัวลง 4.3% สะท้อนความไม่สอดคล้องระหว่างมูลค่าการค้าและอุปสงค์ประกันภัย ซึ่งอาจเกิดจากการใช้กลยุทธ์ Change Origin ที่ไม่สะท้อนธุรกรรมจริงของผู้ประกอบการไทย นายจุฑาธวัฒน์ยังเตือนว่านอกจากปัจจัยด้านการค้าแล้ว ภาคการขนส่งระหว่างประเทศ ยังเผชิญความเสี่ยงจากสงครามและภัยคุกคามใหม่ๆ เช่นสงครามรัสเซีย ยูเครนความขัดแย้งอิสราเอล ฮามาส เหตุเรือสินค้าโดนโจมตีในทะเลแดงรวมถึงเหตุอุบัติเหตุใหญ่ เช่นเรือดอลีชนสะพานในสหรัฐที่สร้างความสูญเสียมหาศาลและกระทบห่วงโซ่อุปทานโลก ในบริบทนี้การทำประกันภัยสินค้ากับบริษัทประกันภัย ในประเทศถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารความเสี่ยงของผู้ประกอบการไทย ด้วยข้อได้เปรียบทั้งการคุ้มครองต่อเนื่อง จนถึงโกดังปลายทางการมีอำนาจต่อรองในเบี้ยและเงื่อนไขคุ้มครองการเรียกร้องสินไหมที่สะดวก และอยู่ภายใต้การกำกับของคปภ.รวมถึงการสนับสนุนความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมประกันภัยไทยเอง แล้วทำไมธุรกิจไทยควรเลือกใช้ประกันภัยในประเทศ เพราะนอกจากจะช่วยปกป้องธุรกิจจากความเสี่ยงที่คาดไม่ถึงแล้ว ยังเป็นกลไกเชิงยุทธศาสตร์ที่เสริมความมั่นคงให้เศรษฐกิจไทยยืนหยัดท่ามกลางความปั่นป่วนของการค้าโลก คำถามที่น่าสนใจคือธุรกิจประกันภัยไทย พร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้หรือไม่ และผู้ประกอบการไทยจะเลือกใช้บริการประกันภัยในประเทศเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจของตนมากขึ้นหรือไม่ ขอเชิญชวนให้ทุกท่านแสดงความคิดเห็นในการแสดงความเห็นด้านล่าง อ่านข่าวที่เกี่ยวข้องกับแวดวงประกันภัยทั้งหมดได้ที่นี่ https://moneyandbanking.co.th/category/new-a-day/insurance/